ทุกคนเนี่ยรถสีเหลืองที่บอกจะเป็นรถสองแต่อันนี้เป็นหนองตองเหรอฮะทุกคน อันนี้เป็นหนองตองค่ะมีจอมทองหนองตองแล้วเมื่อกี้อะไรนะทุ่งเสี้ยวใช่ไหม หนองตองแต่ทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะอะไรจะไปรวมตัวกันที่กาดหลวงตลาดวโรรสได้เลยทุกคนใช่ไหมครับก็ไม่ไกลนะจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครจะขับรถหรือเดินชมไปทางถนนวัวลายประตูเชียงใหม่แล้วเดินไปอีกนิดเดียวก็สามารถที่จะไปท่าพุงท่าแพทะลุไปถึงตลาดวโรรสได้อย่างง่ายดายทุกคนนี่ฮะเรากำลังเดินบนถนนวัวลายเพื่อจะกลับที่พักนะครับที่พัก Lucky Panda ทุกคนครับ เดี๋ยวเราพาชมอู้ดูตะบองเพชรสิ ตะบองเพชรสวยมากครับทุกคน นี่ค่ะ รถมาก ย้ำอีกทีทุกคนเขาบอกว่าเส้นเนี่ยจะมีอะไรที่แบบว่า ร้านลับๆเยอะอร่อยอร่อยเยอะแต่หนึ่งในนั้นจะต้องเป็นผู้โชคดีที่เราจะต้องได้ไปอวดชาวโลกว่าอยู่ในช่องของเราไงต้องดีจริงๆนี่ไปเชียงใหม่แท่นคำทุกคนสีเหลืองเยอะเนาะรถเมล์สีเหลืองเยอะทุกคนจ๋า ว้ายทุกคนนั้นไงที่เราหมายตาเอาไว้ตอนที่เราเดินไปเช็คอินที่โรงแรม Lucky Panda ร้านยำตำทุกคนจ๋าบ้านยำตำอุตาทุกเมนู everything ทุกคนจ๋า everything 20 ทุกคนจ๋าโอ้ยนี่ค่ะอันนี้สาขา2นะ นี่ฮะ เห็นไหมเราหมายตาเอาไว้แล้วก็ทำเป็นแบบว่า นี้เซอร์ไพรส์ทุกคนมีที่จอดรถด้วยนะ นะฮะบ้านยำตำน้องแหวนซีฟู้ดทุกคนอันนี้ค่ะชุมชนหายยาตรงไปอีกนิดที่เป็นวัวลายทั้งแถบเลยนะถนนคนเดินทุกคนเห็นไหมพูดปั๊บถนนเนี่ยมาถนนสายสีเหลืองเห็นไหมรถเมล์สีเหลืองเยอะมากสีแดงก็มีจ้ะ ป่ะเราเข้าไปเลยดีกว่ามาเลือกเมนูเมนูเยอะมากนี่ฮะทุกคน Facebook โอ้ยมียำแม้แต่ผักบุ้งกรอบอ่ะทุกคนคิดดูสิ หอยแครงใหญ่กุ้งลายเสือทุกคน โอ้ยทำไมร้านยิ่งใหญ่อย่างนี้ทุกคนเรามาช่วงนี้กำลังดีเลยอะถ้ามาช่วงร้านแบบกำลังยุ่งๆนะเราจะพูดเสียงดังไม่ได้เลยทุกคนนี่ฮะ นะฮะวัดศรีปิงเมืองก็อยู่ไม่ไกลแล้วก็วัดศรีสุพรรณนะฮะโด่งดังมากก็อยู่ไม่ไกลจากร้านนี้เลยทุกคน เราอยู่ในร้านแล้วทุกคนจ๋าดูสินั่งตรงเนี้ยโอ้โหสุดยอดอ่ะเหมือนกับเราอยู่ในใจกลางเมืองเชียงใหม่สะดือเชียงใหม่เลยทุกคนจ๋านี่คือชุมชนหายยานี่เส้นวัวลายทั้งเส้นเลยนะเนี่ยที่ไปเนี่ยฮะมุ่งหน้าไปทางเนี่ยฮะ งานรถที่สวนเรานี่ก็คือจะไป Lucky Panda วัดศรีปิงเมืองได้ แต่ทั้งตรงไปข้างหน้าเราตามรถสีแดงอะนะครับตามรถตู้คันนี้ก็จะไปประตูเชียงใหม่บ้านยำตำอยู่ตรงนี้เลยจ้ะบ้านยำตำทุกเมนู20 บาทแต่ขอบอกถ้าเกิดใครอยากจะไปทานที่บ้านไม่มีเวลา take away ไปก็จะชาร์จค่ากล่องค่าอะไรตามธรรมเนียมทุกคน5 บาทเพิ่มอีก5 บาทเท่านั้นเองทุกคนจ้ะเพราะมันค่ากล่องนะฮะทุกคนดูเมนูน่าทานมากทุกคนดูสิ ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะให้ดูคร่าวๆก่อนจะได้รีบโพสต์คลิปนี้ไปก่อนนะฮะทุกคนนะบรรยากาศทุกคนเห็นไหม โอ้แต่ละคนเรานึกว่าคนจะเบาๆนะฮะเนี่ย มาอุตส่าห์เลือกมาช่วงเวลาแต่ดูรถสิทุกคนเห็นไหมไปไหนไปไหน อ๋ออันนี้ไป ลำพูนอ๋อไม่ใช่ไม่โอ้แต่รถสวยทุกคนจ้ะเห็นไหมชมวิวด้วยทุกคน เปิดทุกวันนะจ๊ะ10 โมงถึง5 ทุ่มทุกคนจ้ะโอ้ย ชอบมากตอนแรกนึกว่าจะ take away เราเปลี่ยนใจค่ะทุกคน นะฮะนั่งที่ร้านแล้วแบบ เสียดายอะถ้าเกิดไม่นั่งร้านทุกคนใช่ไหมโรงแรมก็อยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวกลับไปก็ค่อยแบบว่ากันอีกทีหนึ่งทุกคนจ้ะ โอ้ยขอโพสต์คลิปนี้ให้ชาวโลกรู้ก่อนเนาะดีไหมสั้นๆก่อนอย่าพูดเยอะอะไรที่มันดีๆเนี่ยบางทีเราต้องรีบก่อนเลยลงไวที่สุดเป็นช่องที่ลงไวที่สุดในโลกถ่ายปั๊บลงปุ๊บเลยนี่คือบ้านยำตำ20 บาททุกคน